พระเอกไม่ถือตัวแต่ถือแก้วน้ำรพีภัทรออกวงการอยู่บ้านนาเลี้ยงควายตัวเป็นล้านรวยกว่าเป็นดารา จากกรณีผู้ใช้ TikTok ได้ออกมาโพสต์คลิปของน้ำรพีภัทรขณะที่เดินถือแก้วโยกตามจังหวะวงดนตรีกลองยาวพร้อมทั้งระบุข้อความว่าพี่น้ำก็อีอีมอบรางวัลให้น้องๆงานนี้แค่ยกเบาๆคนแห่ดูเกือบ4ล้านเลยจ้าต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่ติดดินมากๆถึงจะเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องแต่พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องหรูหราแต่ว่าดูมีความสุขขึ้นเรื่อยๆยิ่งตอนนี้กำลังจะเป็นคุณพ่อแล้วด้วยทุกอย่างที่ทำก็เพื่อครอบครัวกับภรรยาวิกกี้พิมลยาที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกน้อยซึ่งภาพชีวิตของเวียวิกกี้ที่หาชมกันได้ในช่อง YouTube ของเวียและในเทปนี้ได้แขกรับเชิญพิเศษที่เวียบอกว่ามีแต่แฟนๆเรียกร้องเป็นพระเอกคุณพ่อลูกสองอย่างน้ำรพีภัทรที่คราวนี้ได้มาเที่ยวบ้านสวนของเวียที่อยู่ติดแม่น้ำนครนายกบนเนื้อที่ทั้งหมด7ไร่ที่ตอนนี้กำลังปรับปรุงให้น่าอยู่มากขึ้นสำหรับแฟนๆที่ได้ดูเทปนี้ก็บอกว่ามีความสุขไปด้วยเพราะทั้งฮาทั้งขำตลอดน้ำรพีภัทรมาแคมปิ้งทำอาหารทานกันแบบง่ายๆสบายๆและช็อตที่นักแสดงหนุ่มณัฐอติรุธบอกน้ำรพีภัทรว่ามีอะไรอยากจะแนะนำว่าที่พ่อลูกอ่อนหรือไม่ซึ่งน้ำก็หันไปชมวิกกี้ว่าน่ารักจังเลยน้องแพรวาจนหัวเราะกันทั้งวงแล้วน้ำก็บอกว่าหน้าเหมือนแพรวาแล้วก็ยังหันไปถามอีกว่าชื่ออะไรนะซึ่งนัทและเวียก็ตอบแทนว่าวิกกี้และน้ำก็ยังขำหนักมากหัวเราะไม่หยุดก่อนจะบอกว่าก็นึกว่าแพรวาแต่ยังดีเพราะว่ามีประโยคโดนใจปิดท้ายจากน้ำว่าเลือกแล้วคือเธอการจะมีครอบครัวต้องเลือกแล้วคือเธอเท่านั้นจุดเริ่มต้นของน้ำรพีภัทรเราถามน้ำรพีภัทรเคยคิดไหมว่าตัวเองจะเป็นดาราดังและอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานแบบนี้ซึ่งนักแสดงหนุ่มคุณพ่อลูกสามบอกกับเราว่าไม่เคยคิดนะตอนที่ผมประกวดดัชชี่คือมีโมเดลลิ่งส่งเพราะเมื่อก่อนตอนปิดเทอมเพื่อนผมก็จะมาเรียนกันที่กรุงเทพผมไม่ได้เรียนกับเขาหรอกเพราะใจไม่รักเรียนมาอยู่บ้านป้าตรงดอนเมืองมาอยู่กับแม่แถวแถวตึกช้างบ้างช่วงปิดเทอมที่บ้านไม่ให้อยู่นครนายกเดี๋ยวพวกชวนเที่ยวเดี๋ยวไปเกเรก็เลยมาอยู่กรุงเทพผมก็นัดกับเพื่อนที่มาเรียนไปเดินเล่นเดินห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวบ้างไปสยามบ้างก็เลยเจอโมเดลลิ่งเขาเลยบอกว่าขอถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อจะส่งงานให้ตอนนั้นผมยังเป็นโทรศัพท์บ้านอยู่เลยแล้วผมก็ให้เบอร์โทรศัพท์แม่ไว้ด้วยมั้งเขาก็ส่งผมประกวดดัชชี่ตอนนั้นทรงผมนี่ทรงเรียนรอดอมาเลยหัวเกรียนๆเสื้อผ้าก็แต่งตัวไม่เป็นยืมของเพื่อนมาใส่